1 2 3ไหมคะ มาตบมือให้หน่อยค่ะ
ใส่ขวดก็ได้นะถือขวดมาใส่ขวดก็ได้
ผู้หญิงกับผู้ชายที่ตัว
ยิ้มเรียก แซ่บป่ะมะพร้าวหน่อย
เย็นไหมเย็นไหม
อันนี้คุกเข่าลูกคุกเข่าเว้นลงลูกเว้นไว้ลูก เว้นไว้เดี๋ยว
เย็น
เอาเลยลูก
กินมันนี้เลย
เราจะได้ขยับไปลูก
ไลฟ์สดด้วยนะคะเนี่ย
ให้อีกรอบนึงให้อีกรอบแล้ว
ก่อนจะกลับบ้านมาเอาไอติมก่อนนะคะ ก็ต่อแถว เด็กๆก็ต่อแถวค่ะ
สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นางธัญลักษณ์
และพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในการ ส่งมอบแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้นะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ารัฐบาลมีความมุ่งหมาย ต้องการเห็นความรัก ความสามัคคี ความปรองดองสมานฉันท์นะครับความอยู่ดีกินดี ให้เกิดขึ้นกับประชาชนทุกหมู่เหล่า และต้องการมอบความสุขให้แก่คนในชาติอย่างยั่งยืน กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นกลไกหนึ่ง กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนทุกท่านนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ซึ่งการดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วบางส่วนตามที่ได้ส่งมอบให้กับท่านนายกอบต.นะครับ เพื่อเป็นของขวัญให้ประชาชน ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2568